ใครสนใจเรื่องการติดฟิล์มแรปรถ ฟังคลิปนี้ก่อนตัดสินใจนะครับ ฟิล์มนี่ดาบสองคมนะทุกท่านก่อนที่จะติดท่านเลือกแบรนด์เลือกยี่ห้อ เลือกคุณสมบัติให้ละเอียด ถามจากร้านที่ท่านจะทำอายุการใช้งานกี่ปี คุณสมบัติติดไปแล้ว สีจะลอกหรือไม่อย่างไรถามแบบนี้ไปเลยครับ ผมทำอู่เอเชียเชียงรายมาหลายสิบปีตั้งแต่รุ่นป้าเนี่ย เราก็เจอเคสลอกฟิล์มแล้วสีมันหลุดมาเป็นแผ่นๆ ก็มาทำสีที่อู่มาแล้วมากมายครับ ดังนั้นวันนี้ถึงเวลานี้ Asia car spa เราก็ดูแลเรื่องฟิล์มมาแล้วสักพักใหญ่ เราก็ต้อง concern เรื่องนี้เป็นปกติ ฟิล์มที่ผมเลือกใช้ถ้าเป็นผมนะครับ ถ้าสมมติติดรถตัวเองเนี่ยผมจะเลือกใช้ฟิล์มที่กาวมีคุณสมบัติดีๆ เพราะกาวนี่คือศัตรูตัวฉกาจของสี ตอนติดสวยก็จริง แรปแน่น ทนทานไม่เป็นฟองอากาศ แต่หายนะคือตอนลอกทิ้ง ผู้ผลิตเขาบอกว่า 3 ปีลอก 5 ปีลอก 7 ปีลอก แล้วแต่คุณสมบัติฟิล์มยี่ห้อนั้นๆทำอย่างไรก็ได้ให้ลอกได้อย่างปลอดภัย สิ่งที่ 2 ที่เราต้องคิดต่อคือฟิล์มสามารถป้องกัน UV ได้แค่ไหน มันเป็น common sense อยู่แล้วท่านเอาพลาสติกไปตากแดดนานๆมันเหลืองไหมครับ 6 เดือนก็เหลืองครับ แดดบ้านเราร้อนจัด จากยืดหยุ่นตัวแบบนี้ก็เริ่มกระด้าง นี่คือหายนะของรถเหมือนกัน และสุดท้ายครับ ฟิล์มมันสามารถต่อยอดเรื่องความเงางามสวยงามได้หรือเปล่า ลงทุนติดตั้ง 7 ปี แล้วจะให้รถท่านหมองคล้ำล้างน้ำไม่ออก เกิดคราบมูลนก คราบอะไรต่างๆ แล้วก็เช็ดถูไม่ออก ท่านก็ต้องเสียเวลามาเปลี่ยนฟิล์มใหม่อีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นผมจึงป้องกันให้หมด อยากให้ท่านคุ้มค่าที่สุด สมมติผมรับประกันฟิล์มติดรถยนต์ให้ท่าน 7 ปีเต็ม มันจะต้องกาวมีคุณสมบัติดีสีไม่ลอก ป้องกันแสง UV ได้และ 3 สิ่งที่ผมชอบที่สุดที่ต้องเป็นไปได้ก็คือ เคลือบ Nexen Graphene ของผมทับได้ นี่เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ top ๆของโลกที่สามารถเคลือบ Nexen Graphene ทับบนเนื้อฟิล์มได้ มันดูดซึมลึกลงไปนะครับ แล้วก็ป้องกัน UV ขึ้นอีก 20%แล้วก็ยืดอายุการใช้งานฟิล์ม ความรู้นี้หลายท่านหลายแบรนด์หลายยี่ห้อยังไม่ทราบ ลูกค้าผู้ใช้รถหลาย ๆ ท่านยังไม่ทราบเรื่องนี้ เพราะไม่มีเวลาคุยกัน ไม่มีใครมามีเวลาเล่าให้ท่านเหมือนกับผม ผมอยากเล่านะครับ มันเป็นนวัตกรรมที่ท่านต้องรู้ เพราะเขาวิจัยวันต่อวัน ดังนั้นนะครับ สิ่งที่ผมมอบให้ท่านคือนวัตกรรมสูงสุดของโลกในเวลานี้ และรับประกันฟิล์มของท่านได้สูงสุด 7 ปีเต็ม ถ้าเคลือบกราฟีนทับฟิล์มผม Double Protection ผมรับประกันฟิล์มให้ท่าน 9 ปี ติดครั้งเดียวอยู่ 9 ปี เอาจนเครื่องพังครับ มีผลลัพธ์ให้พิสูจน์ด้วยผลงานวิจัยมากมาย ใครอยากได้รถเงางามไม่ว่าจะเป็นการเคลือบ Nexen Graphene ขวดสีดำๆท่านจำฉลากขวดแบบนี้ให้ดีนะครับ ผมนำเข้ามาจากออสเตรเลียอยู่เจ้าเดียวในโซนภาคเหนือตอนนี้ แล้วก็ติดฟิล์มระดับโลกที่ผมคัดสรรมาให้ท่านมาเจอผมที่ Asia car spa อ๋อติดฟิล์มไม่จำเป็นต้องติดทั้งคันนะครับ ติดเฉพาะส่วนหน้า ติดฝากระโปรงชิ้นเดียว ติดกันชนชิ้นเดียว ติดไฟหน้าชิ้นเดียว ผมทำให้หมด customize ได้หลากหลาย หรือท่านใดที่อยากจะป้องกันทั้งคันก็จัดไปรอบคัน ยืดหยุ่นนะครับ ที่จะให้ท่านได้เลือกใช้บริการ และมีหลายระดับ 3 ปี 5 ปี 7 ปีนะครับ แล้วก็เคลือบกราฟีนทับให้เงางาม มาเจอผมที่ Asia car spa เท่านั้นนะครับ